เครือข่ายภาคเอกชนในจังหวัดสงขลานะคะร่วมติดชูชีพให้กับเด็กๆนะคะที่มีความบกพร่องทางการได้ยินโดยการสอนการเอาตัวรอดจากการจมน้ำค่ะ โดยน้องๆเยาวชนจากโรงเรียนโสตศึกษาหาดใหญ่นะคะซึ่งเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินค่ะกำลังศึกษากับการเรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอดจากการจมน้ำในโครงการช่วยน้องไม่จมน้ำซึ่งเครือข่ายภาคเอกชนนำโดยคุณนลนีจางสิริวัฒนธรรมรงค์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท Lily Property จำกัดและก็กลุ่มนักธุรกิจชาวสงขลาจิตอาสาและนายณัฐศักดิ์ท้าวอุดมหรือครูพายุซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติไทยร่วมกันจัดขึ้น โดยเป้าหมายของการฝึกสอนในครั้งนี้นะคะก็เพื่อป้องกันอันตรายจากการจมน้ำให้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางการได้ยินและเด็กยากจนเพราะว่าจากข้อมูลที่ผ่านมาพบว่าในแต่ละปีมักจะมีเด็กจมน้ำเพิ่มมากขึ้นทุกปีทั้งจากการลงเล่นน้ำโดยรู้เท่าไม่ถึงการนะคะว่าน้ำเนี่ยลึกขนาดไหนหรือว่ายน้ำเป็นหรือไม่นอกจากนี้ก็ยังพบนะคะว่าบางส่วนเนี่ยเด็กได้ลงไปเล่นน้ำนะคะตามแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆดังนั้นสิ่งที่จะป้องกันได้ก็คือการให้ความรู้และก็เสริมทักษะให้กับเด็กๆสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ นางณัฐสุดานาลอผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาหาดใหญ่เปิดเผยค่ะว่าโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะว่าเด็กๆเหล่านี้ส่วนใหญ่ว่ายน้ำไม่เป็นการได้มาเรียนรู้ทักษะการว่ายน้ำทำให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ลดความเสี่ยงที่เด็กจะจมน้ำโดยเฉพาะในช่วงปิดเทอมหรือช่วงที่เด็กกลับไปอยู่กับครอบครัวที่สำคัญเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มาทำกิจกรรมร่วมกันกับคนปกติซึ่งจะเป็นการช่วยเสริมสร้างความมั่นใจว่าพวกเขาสามารถอยู่ร่วมกับคนในสังคมปกติทั่วไปได้ ด้านนายณัฐศักดิ์ท้าวอุดมหรือครูพายุนะคะอดีตนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติไทยซึ่งมาเป็นวิทยากรสอนว่ายน้ำระบุว่าหากเป็นเด็กทั่วไปเมื่อตกน้ำเขาสามารถจะตะโกนขอความช่วยเหลือได้แต่เด็กกลุ่มนี้นะคะเขาไม่สามารถที่จะตะโกนขอความช่วยเหลือได้เลยดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการติดอาวุธให้กับพวกเขาด้วยการสอนทักษะการว่ายน้ำเพื่อเอาตัวรอดจากการจมน้ำซึ่งในการสอนนั้นก็จะมีทีมวิทยากรที่มีความรู้พื้นฐานด้านภาษามือรวมทั้งมีคุณครูจากโรงเรียนมาช่วยซึ่งเริ่มสอนจากท่าง่ายๆตั้งแต่การควบคุมการหายใจการทรงตัวหรือการลอยตัวในน้ำการว่ายน้ำขั้นพื้นฐานรวมถึงการใช้ชูชีพและก็การกอดขวดโดยไม่เน้นความเป็นทางการแต่เน้นว่าว่าอย่างไรที่จะให้ชีวิตรอดหรือว่าอย่างไรให้เสียพลังงานน้อยที่สุดซึ่งนอกเหนือจากการป้องกันการจมน้ำแล้วนะคะก็หวังว่าโครงการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างนักกีฬาคนพิการอาชีพในอนาคตด้วยค่ะ